สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะกับ Channel Frozenkiss ค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์นะคะ อยากรู้ไหมว่าแนนมาทำอะไรที่นี่ คือถ้าช่วงหลังๆเนี่ย ใครที่สังเกตจะเห็นว่าแนนสตรีมเกม League of Legends Wild Rift บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแนนก็ได้รับอีเมลนะคะ เป็นคำเชิญให้มาลองผลไม้ในเกม Honey Fruit นะคะ ที่มันเป็นผลไม้เพิ่มเลือดนะคะฟื้นฟูเลือดหลังป้อมนั่นเอง แล้วรสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง เขาบอกว่าต้องลองสักครั้งในชีวิตนะคะ วันนี้เนี่ยแนนก็ไม่ได้มาคนเดียวนะแนนก็มีน้องๆสาวๆมาด้วยอีก2คนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสาวๆสวยๆน่ารักกันเลยดีกว่า น้องสาวของเราคนแรกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยค่ะ
นี่วันนี้นะคะสองสาวก็จะมาร่วมชิม honey fruit กับแนนด้วย รู้ป่าวว่าคืออะไร
ก็ที่มันอยู่หลังป้อมอะใช่ไหม
honey fruit ไม่ใช่เท้าของน้ำผึ้งเหรอ คนละฟุต หรือว่า honey fruit ที่เอาไว้เล่นดนตรี
นั่นมันอะไรนะ
ฟลุต ไปถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปลงทะเบียนที่หน้างาน วันนี้บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ได้มา คือเป็นงานรอบสื่อนะคะ จัดที่3ย่านมิตรทาวน์ตั้งแต่วันที่ 11 นะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีงานอีก 4 วันจนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ แต่ตอนนี้ดูแล้วคนก็มีพอประมาณ อุ๊ยชน คนก็มีพอประมาณนะ เดี๋ยวเรารีบออกไปเลยดีกว่า อยากชิมแล้วไป คือแนนชอบการตกแต่งของรถเข็นมากอ่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของแบบเวทมนต์อ่ะ ว้าว ทุกคนดูดิ เห็นป่ะ มันเป็นแบบ มันนึกถึงแบบเวทมนต์อะลิ้มรส honey fruit นะฮะในตำนานจาก Wild Rift นะคะ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันเลยดีกว่าปะ กันหมดเลยอะ อ๋อโดนยิง <laughs> เมื่อกี้นายไปลงทะเบียนมานะคะ นี่ได้ของที่ระลึกนะคะ จากทาง Wild Rift ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไร อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันไหนคือหัว อันไหนคือท้าย น่าจะเป็นบาลอน <laughs> ตัวสีม่วงๆ แล้วก็หมีทิปเบอร์นะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อ นี่ทิปเบอร์ อันนี้ก็เป็นหมีของน้องแอนนี่นะคะ อุ้ยข้างหลังเขาจะเปิดงานแล้ว เดี๋ยวเราไปร่วมพิธีเปิดกันดีกว่าค่ะไป แข็งเล็กกว่า มันก็แปลกๆป่ะ แต่เขาก็จะแบบเหมือน
รถเข็นนะครับให้สัญญาณนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามารับกันคนละหนึ่งอันนะฮะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะคนเยอะมากทุกคน นี่เราเจอทั้งใจร้าวด้วยเจอ ad of TV นะคะอยู่ฝั่งนู้น
โดยหนึ่งในหนึ่งกระทงเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 เม็ด เหมือนใน
อาคาร้าว <laughs> ตอนนี้กำลังต่อคิวฮะ ต่อคิวรับ Honey Fruit นะคะ เขาบอกว่าทำสดๆ จากมือเชฟเมื่อกี้ อยากชิมแล้วอ่ะ มันคือบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก <laughs> ใช่ไหมหรือคืออะไร
คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
โอเคครับตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญค่อยๆทยอยเข้ามารับนะครับตามแถวมีกล้อง
องุ่น มันคืออะไรปอยคิดว่าคืออะไร
มันคือองุ่น
ถ่ายอยู่นะครับ
ไม่คือจะเล่นบูลินก็คือแบบแก่มากเลยอะ
เดี๋ยวรับของแล้วจะมีพี่ๆนำทางไปนั่งนะครับไปนั่งชิมกัน
ไอ้ที่มันเป็นลูกแก้วอะที่เก็บในตลับอะ มันเป็นการ์ตูนเนี่ยเห็นไหมแปลว่าไม่รู้จัก มันเป็นการ์ตูนเว้ยที่เขาจะต้องเหมือนทำภารกิจเพื่อเก็บลูกแก้วในตลับแป้งอะ
ตื่นเต้นไหมครับ
รู้ให้ถึงแค่ดราก้อนบอลเปลี่ยนสีแล้วกัน
แหลมเปิดแล้วเราจะแปลงร่างนะคะพอเราไปได้มา
แปลงร่างไม่ดีนะคะแปลงบนด้วยเดี๋ยวฟันผุ <laughs> บ้านแห่งเวทมนต์
สำหรับน้องๆนะครับที่เป็นเกมเมอร์ทั่วไปเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดตอน 4 โมงนะครับ 4 โมงเย็นสามารถมารับ
กดไลค์เพจ Wild Rift บน Facebook หรือ Instagram แล้วโชว์ให้คนขายของดูเพื่อรับ Honey Fruit ได้ฟรี ว้าว เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวใช่ตอนนี้เราจะมาทดลองกัน
จะให้กินเหรอ
เดี๋ยวขอคำนิยามก่อนนะ คือเมื่อกี้ที่เราฟังพิธีเปิดตัวใช่ไหม ทางเชฟเขาบอกว่า เป็น มันพิศวงเว้ย
ยัง
มันพิศวงไม่คือแพรวากำลังวิเคราะห์ทุกคนมาดู texture ก่อน อยากให้ดู texture มากเลยอะ ข้างในอะมันเหมือนมีก้อนอะไรอยู่ไม่รู้ คือมันเป็นแบบว่า คือมันเป็นแบบเป็นเหมือนคริสตัลเนาะสีเขียวๆนะคะ แล้วก็ข้างในอะมันมี อะไรไม่รู้ว่ามันมีเป็นเม็ดและมีเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ดูดึงๆ นุ่มๆ <laughs> ตื่นเต้นว่ะ แล้วทุกคนก็คือดูลุ้นมากว่าพวกเราจะกินแล้วเป็นยังไง <laughs> หน้าทุกคนดูลุ้นมากแล้วก็ อย่างเงี้ย พร้อมยังไปทีละคนไหม <coughs> ตื่นเต้นว่ะ 1 2 3
สโลเลยอ่ะ
ว้าวแปลกมากแปลกมาก คือมันเป็นแบบ
มันแบบปอแปะแปะอยู่ในปากอะแปลกใหม่ดีค่ะ
มันพิศวงจริงๆ ทุกคน
อะไรหวานๆ เอามาจิ้มกับพริกเกลือ แช่เย็นใช่ปะ
เออ คือกัดเข้าไปอ่ะ มันเป็นเหมือนก้อนน้ำเนาะ แล้วมันมีน้ำแตกอยู่ข้างในปากนะคะ แล้วก็มี texture อะไร เหมือนน่าจะเป็นแบบคล้ายๆวุ้นๆนิดนึง นอกจากวุ้นแล้วก็มีเหมือนเป็น
ปอแปะปอแปะ
texture อะไรไม่รู้ที่มันแบบว่า เอามารวมๆกันอะแล้วมันแบบ มันเหมือนอะไรวะ นึกถึง Ferrero Rocher อะ feel นั้นอะ ไม่ใช่แบบหมายถึงว่าลักษณะที่มันแบบ
ลักษณะมันได้ไงแต่ว่า ลักษณะมันได้แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้เลยไง
เหมือน
มันมีกลิ่นอะไรสักอย่างที่มันแบบ
เอ๊ะ เหมือนพริกกระเทียม
แปลกใหม่ดีอะค่ะ
แต่ว่า honey อ่ะไม่ให้ความรู้สึกถึง honey
คนเราต้องลองสิ่งใหม่ๆกันบ้าง
ตอนนี้นะคะเราเจอเพื่อนสาวสตรีมเมอร์นะคะ จากเพจ dj tangkwa 94 นะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ ได้ลองชิมหรือยัง honey fruit
ชิมแล้วค่ะ อื้อฮือ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่าความรู้สึกคุณเป็นอย่างไร
ก็คือมีเพื่อนๆเตือนแล้วนะคะว่าไม่ควรกินค่ะ แต่แบบว่าอยากลองชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง
แต่
หลังจากที่กัดไปแล้วก็
กินหมดไหมกินหมดไหม
ไม่หมด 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 เหลือซากไว้นิดนึง
เฮ้ยนั่นหมดนะ
จริงเหรอ
จริงเนี่ยแบบลงท้องไปหมดเลย
ไอ เม็ดกลมๆแนนกินเข้าไปด้วยเหรอ
ใช่ ใช่อังมันกินได้ไหมเหรอ
ไม่รู้ว่ากลัวคาย
จริงเหรอ กิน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 
กินไม่ไหวอ่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะแนนก็เจอสตรีมเมอร์นะฮะหน้าใหม่
ใช่ครับ
อีกคน
เพิ่งทำเลย
อ๋อเฮ้
สร้างเพจเมื่อกี้เลย
คนละใหม่
ก่อนมางานเพิ่งกดสร้างเพจเลยครับ
ก็เวอร์เกินนะคะ ad aof tv นะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาลองชิม
เอาละ สวัสดีครับ
Honey Fruit ด้วย
ครับผม
ขอความรู้สึกหน่อย ความแบบ first impression
ผมว่าเกิดมา 30 ปีคำถามเนี้ยยากสุด เอาจริงๆนะครับ คือเราไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันรสชาติยังไงจริง ๆ
เออ
คือคำแรกเนี่ย มันระเบิดออกมันแตกคาปากเลย
อืม
เสร็จปุ๊บ มันป๊อปแปะอีก
อืม
มันเปี้ยเปี้ยเหมือนลูกอมจี๊ดจ๊าดสมัยก่อน
เปียกเปียกคำเมียวตำปรุด
คาเมียตัมปลัส
ฮ่า
เฮ้ยพามแล้วก็มันจะมีความเผ็ดแล้วหวานแล้วผงชูรสของซองมาม่า
ค่ะ
มีแครอทมีช็อกโกแลต มีทุกอย่างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา กินลูกเดียวกันปะเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอ คือมันเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเรา
ฮะ
random ingredient ลงมาได้เยอะมาก แต่กินแล้วเลือดลด
แต่ตอน กินแล้วเมื่อกี้นั่นติด stun เลยอ่ะ คือปกติกินในเกมมัน
stun เลย
slow ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้แบบ
<laughs> คือยืนนิ่งเลย กินปุ๊บเกิดบ่อเลย
แนะนำสำหรับน้องๆหน่อย
โอเค
คือเนี่ยเขาจะมีรถเข็นมาจัดอีกตั้ง
ครับ
4-5 วันเนี่ย แนะนำหน่อย
อ๋อ ก็เรียกได้ว่า Exclusive มากกับคนไทยนะครับกับ LL Wild Rift ที่แบบว่าเขา take care แล้วก็มอบประสบการณ์ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่ไม่ได้บอกว่าอร่อยนะ บอกว่าแปลกจนต้องลอง คือกินเขาเรียกว่าอะไรมะม่วงเหรอผมเรียกมะม่วงถูกป่ะเรากินมะม่วงในเกมอ่ะ ได้จริงๆอ่ะนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับกับ
ค่ะ
5ที่ในกรุงเทพ
อืม
สุดแบบสุด prime เลยทีเดียว
ได้ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ
นะครับผม
ของ Ad Off ก็มีสตรีม League of
ครับผม
Legends Wild Rift ด้วยนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นั้นก็เจอเนี่ยสาวสวยอีกคน <laughs> หนองร้าวหนองร้าวล้อเล่นนะฮะเออเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ลองชิม
ครับ
Honey Fruit แล้ว First impression อยากจะบอกว่า
เลวร้ายมากครับ <laughs> คำแรกคือเลวร้ายมากคือผมไม่เคยเจอแบบว่า คือเหมือนเราคิดว่าเป็นมันจะออกมาแบบว่าเปรี้ยวเป็นของหวานใช่ไหมพี่
อ่า
กัดคำแรกเผ็ด
อ่า
คำแรกเผ็ดปุ๊บแล้วก็แบบอะไรวะคือถ้าไม่ได้เป็นอะไรอ่อนคือคายทิ้งไปแล้วแต่พอคำสองคำสามอ่ะมันค่อยๆอร่อยขึ้นนะผมมันจะค่อยๆแบบหวานแบบระเบิดแล้วก็ค่อยๆแบบรสชาติกลมกล่อมขึ้น
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มากินอย่าเพิ่งคายคำแรกนะผมพูดเลย
เฮ้ยจริง ๆ มันมีแบบมันมีหลายรสมากเหมือนน้ำหอมที่มันจะมีแบบ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
base note มี top note มีอย่างนั้นนะคะ คือทำไมเรากินอันเดียวกันปะแกกัดคำแรกแกเผ็ดเลยเหรอ
คือผมเผ็ดหกลูกเลยพี่ผมหยิบมันหกลูก คือผมว่ามันต้องเปิดใจกินอ่ะเออถ้าแบบว่ามาคาดหวังให้อร่อยตั้งแต่คำแรกผมว่า ไอ้ยา แล้วเจ๊กินแล้วเป็นไง
ก็ครั้งแรกที่รู้สึกคือชอบ texture มันนะที่กัดแล้วน้ำมันแตกในปากใช่ไหมสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกเหมือนแบบมีวุ้นมีเจลลี่ แล้วสักพักหนึ่งก็ไปกินก้อนก้อนอะไรอะที่มันปอแปะปอแปะอันนั้นอะรู้สึกเหมือนกินพริกกระเทียม
อ่ะ อ๋องั้นผมรู้ละผมกัดโดนพริกกระเทียมวันแรกเลย
เออ <laughs> ใช่แล้วรู้สึกเหมือนกินพริกแต่กำลังคิดว่าไอ้กลิ่น honey อะมันไม่มีเว้ยก็ถ้าสมมติน้ำข้างในมันเป็น honey มันอาจจะดีกว่านี้ป่ะ
อ๋อแสดงว่าไอ้ honey fruit ที่เขียนหลอก
เออไม่เพราะว่าอย่างที่บอกอะในเกมว่ามันก็เป็นผลไม้ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เพิ่ม
มันน่าเออมันน่าพิศวงแต่กินแล้วติด
เลือด
slow ไงเออส่วนเรากินแล้วติด
โอ้แต่
stun
เออผมติดตันมากเลยผมกินคำแรกคือตันจัดเลยแสดงว่าผมกลับไปโดนกระเทียมสินะไอ้พริกไทยนะพี่
เออแสดงว่าต้องไปลองนะคะ ลองกัดคำแรกดูแล้วมาบอกกันด้วยว่า คุณเจอรสอะไรเป็นรสแรก เนาะ
แต่ขอร้องนะผมเคี้ยวให้หมดนะทุกคน
เอ้ยต้องกินให้หมดนะคือนี่กินหมดจริงๆเว้ยเมื่อกี้ไม่ห้ามคายทิ้ง
ผมกินไปหกลูก
หกลูกเลยเหรอ
ขอไปเยอะเกินรับผิดชอบ
อุ้ยของจริง
กินกับน้องกินกับน้องสองคน
ซึ่งน้องกินไปห้า
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
แบ่งคนละครึ่งกัน
โอเคได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามใจร้าวด้วยนะฮะสตรีม League of Legends Wild Rift นะคะด้วยตัว
ครับผม
main ของเขา อะคราว
อ่ะตอนแรกเรามาพูดจะพูดตัวเอง
ก็แกไม่พูดอ่ะ แกจะพูดตัวไหน
อาคาริก็ได้ครับอาคาราก็ได้ครับ รู้สึกเดี๋ยวนี้ใช้แต่อะไรก็ใช้ยากเกิน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับคอมเมนต์นะคะของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะสตรีมเมอร์ที่ได้ลองชิม honey fruit วันนี้นะคะก็คงจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแต่แนนบอกเลยนะคะ ว่ามันเป็นผลไม้สุดพิศวงที่ทุกคนต้องลองครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะว่าเกิดมาเนี่ยหลายปีแล้วก็ประมาณ 20 ปีนะคะ ก็ไม่เคยกินแบบว่าอะไรที่รสชาติแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งสำหรับงาน อีเวนต์นะคะ ที่เขาจะมาแจก honey fruit เนี่ยก็มีทั้งหมดด้วยกัน 5 วันนะคะ วันที่แนนมาวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะเสาร์อาทิตย์นี้ยังทันนะจ๊ะ วันที่ 14 จะมีรถเข็นของ honey fruit เนี่ยไปตั้งอยู่ที่สยามสแควร์นะคะ แล้วก็วันที่ 15 ที่ The Circle ราชพฤกษ์ใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะจ๊ะ บอกเลยว่า กินให้หมดนะ อย่าคายทิ้งนะคะ เพราะว่ารสสัมผัสเนี่ยมันมีหลายรสมาก ๆ ใน 1 ลูก สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากตัวฝากใจด้วยนะคะ ช่วงหลังเนี่ยนั้นก็จะมีสตรีมนะคะ แล้วก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ League of Legends Wild Rift ออกมาให้ชมกันบ่อยขึ้นเนาะ ใครอยากเห็นอะไรอยากพูดคุยอะไรก็สามารถไปคุยกันได้ใน Fanpage นะคะ FZK Frozenkiss ค่ะ สตรีมทุกวันดึก ๆ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องของสองสาวที่มาด้วยเมื่อกี้นะคะ เป็น แฟนเพจ khunpr แล้วก็ poyeunha นะคะ ไปติดตามกันได้ โอ้ยตอนนี้หัวเปิงแล้วพายุเข้านะคะอุ้ยลืมบอกเมื่อกี้กินเข้าไปอ่ะ คือในเกมอ่ะมันติด slow ใช่ปะ honey fruit อ่ะ แต่แนนกินเข้าไปแล้วหน้าแบบ stun มาก <laughs> อยากรู้ว่าทุกคนกินแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้หัวเปิง